เฮ้ยเจ้าพวกสวะเอ้ย เย่เฉินเอ๋ยเจ้ากำลังจะตายอยู่แล้วจะมัวขัดขืนไปทำไม ฮะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกัน เอ้ยนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่เย่เฉิน เจ้าเป็นใครกันแน่ออกมาดีๆนะ โห ยังมีคนซ่อนอยู่ในถ้ำอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย สามารถทลายก่อปานของฉีหยางได้โดยตรงแบบนี้จะต้องเป็นหนึ่งในเก้าศิษย์หลักแห่งเหิงยวนแน่นอนและอันดับจะต้องสูงกว่าฉีหยางและข้าเป็นแน่แท้ เอ้ยพวกเจ้าไล่ล่าและโจมตีพวกเรา ตอนนี้ถึงคราวข้าบ้างแล้ว หาหุ่นเชิดเป็นไปไม่ได้มันมีหุ่นเชิดระดับลึกลับได้ยังไง เฮ้ยเข้าไปข้างในกันเถอะพวกเจ้าเกือบตายแล้วนั่นเนี่ย เฮ้ย พวกมันจะมากไปแล้วนะตอนแรกคิดว่ามันแค่จะสั่งสอนพวกเราแต่นี่มันจะฆ่ากันให้ตายจริงเลยเหรอ คิดว่าทำผิดกฎสำนักได้เพราะเจ้ามีเบื้องหลังที่แข็งแกร่งงั้นเหรอพวกเราก็เพียงแย่งชิงของแต่ชีหยางและพวกกำลังจะฆ่าคนแล้ว เอาละรีบรักษาตัวเองให้เร็วที่สุดหุ่นเชิดของข้านั้นเพียงเลื่อนระดับเสร็จข้าไม่รู้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนข้าหวังว่ามันจะหยุดชีหยางกับหยางปิงได้นะ ไปเลย <laughs> หาที่ตายชัดๆเฮ้อ ฮะ การกดข่มของอาวุธวิญญาณไม่ได้ผลเลย เออ เออเออ เฮ้ย นี่เป็นไปไม่ได้ หาทำไมกันหุ่นเชิดผู้หญิงถึงได้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เออเอ้ยได้ยังไงกันเนี่ย เออเออเย่เฉินจะช่วยสร้างหุ่นเชิดแบบนี้ให้ข้าอีกสักตัวได้ไหมเอ้ยยอดเยี่ยมมากเฮ้ยเจ้าพูดอะไรของเจ้านี่มันยิ่งกว่ายอดเยี่ยมแล้วเพียงฝ่ามือเดียวก็ปัดอาวุธวิญญาณของศิษย์ที่แท้จริงทิ้งไปได้นี่มันแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งยิ่งกว่าเฟิงหญิงมากนัก เฮ้อเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนางตุ๊กตายางเฮ้อ เฮ้ย เฮ้ยมัวทำอะไรกันอยู่รอพ่อมึงตัดเล็บบินหรือไงเข้าไปลุมมันสิ ฮะ เฮ้ยเอานี่ไปกินอ่า เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน เออเฮ้ย ยา อ๋อนี่มัน <laughs> เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะสุดยอดยอดเยี่ยมสุดๆ นี่เย่เฉินจะต้องทำหุ่นแบบนี้ข้าด้วยนะเข้าใจหรือเปล่าฮะเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ไม่ว่าจะเสียเงินมากเท่าไรข้าก็เอาหลังจากนี้ข้าเก็บเงินเอาไว้ เอ้ยนี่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 มันหุ่นระดับลึกลับจริงๆแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเก่งเกินไปแล้ว จุดอ่อนของมันอยู่ที่ยันวิญญาณสองแผ่นในร่างกายเอาละทุกคนบุกโจมตีเข้าไปเลยโจมตีไปที่ท้องของมันเฮ้ยบุกไปเลยบุกไปเลยฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ย หยางปิงไอ้เจ้าสารเลวนี่ ชีหยางและพวกของมันสามารถหาที่หลบซ่อนของพวกเราได้เรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะเจ้าหยางปิงเฮ้ยหยางปิงเจ้าเตรียมตัวรอได้เลย จือชวนใช้วิชาลับเลย ค่ายกลดาบล่วงหล่น เฮ้ยนี่มันเป็นวิชาใหญ่ที่ว่าโจมตีคนหลายคนเป็นวิชาที่น่ากลัวมาก คนหนีเร็วเข้าหนีเร็วเข้า เฮ้ยแขนของข้าเออช่วยข้าด้วย เฮ้ย เออ วิชาดาบโบยบิน เออ พวกเราเข้าไปพร้อมกันเลยเฮ้ยเตรียมตัวรับมือไว้ซะจะตุ๊กตายาง หาตุ๊กตายางพ่อมึงสิ เออ นี่แน่ เออ เสยปลายคาง เออเฮ้ย ฮู้ฮู้สุดยอดสุดยอดเฮ้ยสุดๆไปเลย เฮ้ยไร้เทียมทานสุดยอดไร้เทียมทาน เฮ้ยยางปิงเจ้าจะยืนดูอีกนานไหมฮะ <laughs> ข้าช่วยเจ้าก็ได้แต่ข้าขอหนึ่งแสนหินวิญญาณนะเฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ยมันเลือกเวลาที่เหมาะสมใช้ประโยชน์จากความวุ่นวาย ไอ้สารเลวเอ้ยนี่เอาไปหินวิญญาณหนึ่งแสนก้อนข้าจ่ายให้แล้ว โอ้โห ขอบคุณนะขอบคุณพ่อรูปหล่อ เอาละนะเออ เออแย่แล้ว เอาละผนึกมันเอาไว้ เออ ฮะแย่แล้วจือชวนถูกยันวิเศษผนึกเอาไว้ เชียงเออข้าขอยืมธนูวายุเจ้าหน่อยเออเอออุ้ยได้เลย เออ เฮ้ย เออ เอ้ยช่างเป็นฝ่ามือที่รุนแรงอะไรเยี่ยงนี้ เฮ้ยโดนตบซะจนได้เฮ้อ สมน้ำหน้ามันเจ้าชอบใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายดีนักโดนตบซะได้ก็ดี เออเออเฮ้ยบ้าเอ้ย น้อยแน่น้อยแน่น้อยแน่ เออ เฮ้ย เจ้าบังอาจนักนะ ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆเอง อุ๊ยแต่ตายอะไรเนี่ย เออช่วยข้าด้วย อ่า ฮะเสร็จไปหนึ่งในที่สุดก็รอดสักที รอดงั้นเหรอไม่มีทางหรอก เอานี่ไปกินมังกรสวรรค์พิโรธ เจ็บอะไรอย่างนี้ ถ้าข้าบอกว่ารอดแล้วก็ต้องรอดแล้วสิ เจ้าน่ะสมองนายกเอ้ยสมองหมูหรือยังไง เอ้ยนี่แน่นี่แน่แน่แน่เอานี่ไปกินตายซะตายซะตายซะ นี่แน่นี่แน่เออเอออยู่นี่นะเออ เอานี่ไปกินไปตายซะ เออเอ้ยนี่เจ้านี่เจ้า <laughs> เอ้ย เจ้าเจ้าเจ้าอย่าทำอะไรข้านะ เออ <laughs> จับมันไปจับพวกมันมาให้หมด เออจะพวกบ้า เฮ้ยพวกบัดซบเอ้ยข้าจับมันมาเปื้องพ่ายหมดเลย <laughs> เอ้ยฟังที่เจ้าพูดเข้าสิ เฮ้ยเยเฉินเจ้าสมควรตาย กงเฉาฝากเจ้าด้วยนะ <laughs> ข้าจัดการมันอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้อ กดข่มพวกมันซะ ฮะเจ้าคิดว่าเจ้าคือชีหยางหรือไงแค่ของชั้นสอง ข้าจะบดขยี้มันซะเออเออเออ ฮะเจ้าโง่เอ้ย คิดว่าข้าเอาชนะชีหยางไม่ได้แล้วข้าจะต้องแพ้กับเจ้าหรือไง เฮ้ยนี่แกตายซะ เฮ้ยไอตัวบัดซบเอ้ยเอานี่ไปกิน เออ เออเออ เออเออ เออ เออเออ เออ เอ้ยระวังหน่อยสิ <laughs> เอ้ยขอบใจมากสหายเอ้ย เอ๋ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะเอ๋อ ก่อนที่ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้า เจ้าก็ยังล้มไม่ได้ นี่สำหรับเจ้า เอ้ยฮะ เจ้าทำร้ายพวกพ้องของข้าอย่างนั้นเหรอ เออเอานี่ไปกินกลับบ้านเก่าเจ้าไปซะ การไล่ล่าและการปล้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่สหายเสียรับนี่ไป ฮะฮะจะจะให้ข้าอย่างนั้นเหรอเอ้ยจะไม่ได้ใช้มันแล้วหรือไง <laughs> เฮ้ยเจ้าอยากได้มันงั้นเหรอข้าแค่ให้เจ้ายืมไปเล่นสักหน่อยนะมันสะดวกมากถ้าเอาไว้ปล้นผู้คน <laughs> ข้าใช้มันอย่างดีเลยล่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้ยนี่มันสุดยอดไปเลยเอ้ยคราวนี้ได้มาไม่น้อยเลยนะ <laughs> ไม่เลวไม่เลว <laughs> เหนื่อยมากมายแต่สุดท้ายก็ไม่เสียเปล่า เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยย่าเฮือ เฮือเฮ้ยเฮือ เอานี่ไปกิน เออ เอ้ยแล้วพวกนั้นล่ะฮะ ข้าว่าไปเก็บเกี่ยวจากพวกมันกันเถอะเฮ้ยพวกมันสองคนต้องทำเงินให้พวกเราได้มากแน่นอนเอ้ยแล้วพวกเราจะปล้นเจ้าสองคนนี้ยังไงดีล่ะฮะ ข้าไม่แน่ใจว่าจือชวนนั้นจะรับมือพวกมันไหวหรือเปล่า เอ้ยต้องหาทางออกอื่นเอาไว้ซะแล้ว เออพวกเจ้าน่ะมีคำสาปวิญญาณสวรรค์อยู่หรือเปล่าฮะฮะก็มีอยู่แต่คำสาปวิญญาณสวรรค์ที่พวกเรามีนั้นมีแต่ระดับต่ำทั้งนั้นเลยเออใช่ใช่แล้วข้าก็มีติดตัวอยู่สองสามแผ่นข้าเกรงว่าหากเอาไปใช้กับพวกฉีหยางหรือหยางปิงแล้วมันจะไร้ประโยชน์นะสิ แค่สองสามแผ่นอาจจะไร้ประโยชน์ก็จริง แต่ถ้าเป็นสิบแผ่นหรือยี่สิบแผ่นละก็ ฮะ ขอเพียงผนึกการเคลื่อนไหวของใครสักคนในสองคนนั้นได้ก็พอแล้ว เออนี่จะพูดอะไรฟังนะซุบซิบซุบซิบ ซุบซิบซุบซิบ ซุบซิบซุบซิบเข้าใจนะ เอ้ยเอาละเอาตามนี้ เฮ้ย จือชวน ซัดเจ้าหยางปิงมาทางข้าที อุ้ย เฮ้ยลุยเลย หาเจ้าพวกสวะชั้นต่ำเฮ้ยหายไปซะของแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้เหรอ เฮ้อ ตายซะฮะ อุ้ยตายละพวกเจ้าเนี่ยร่นหาที่ตายชัดๆเออ เออยังไม่เข้าใจอีกสินะชืบอะชืบหลบได้เออนี่ป้องกันเอออย่าอย่า ดวงใจอสูรพิโรธเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ชืบอันนี้เออเอ้ย รับไปซะเอ้ยหลบได้ แกน่ะใส่หัวไปซะเฮ้อ ฮะ ก็แค่พวกสวะชั้นต่ำแท้ๆ พวกแกน่ะไม่สำเนียกและเจียมกลาหัวตัวเองเลย ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทิ้งซะให้หมดเลย เออฮะอะไรกันเนี่ยเออนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน